สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม ปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 37 เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะลีดยูไนเต็ดไป 3-1 ไบรตันเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 และแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 88 คะแนนแมนซิตี้ก็เป็นแชมป์ไปแล้วนะครับส่วนที่ 2 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 81 คะแนนที่ 3 เป็นนิวคาสเซิลมีอยู่ 69 คะแนนที่ 4 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่ 69 คะแนนที่ 5 เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ 66 คะแนนที่ 6 เป็นไบรตันมีอยู่ 61 คะแนนที่ 7 เป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่ 58 คะแนนที่ 8 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่ 57 คะแนนที่ 9 เป็นเบรนท์ฟอร์ดมีอยู่ 56 คะแนนที่ 10 เป็นฟูแล่มมีอยู่ 52 คะแนนที่ 11 เป็นคริสตัลพาเลซมีอยู่ 44 คะแนนและที่ 12 เป็นเชลซีก็มีอยู่ 43 คะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นลีดยูไนเต็ดมีอยู่ 31 คะแนนที่ 19 เป็นเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 30 คะแนนและที่ 20 เป็นเซาท์แฮมป์ตันก็มีอยู่ 24 คะแนน ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 35 ราโยเบกาโนแพ้กับเอสปันยอลไป 1-2 แอตเลติโกมาดริดเอาชนะโอซาซูน่า 3-0 บาเลนเซียเอาชนะเรอัลมาดริด 1-0 และเซบีย่าก็เสมอกับเรอัลเบติสไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 85 คะแนนที่ 2 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 72 คะแนนที่ 3 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 71 คะแนนที่ 4 เป็นเรอัลโซเซดาดมีอยู่ 65 คะแนนที่ 5 เป็นบียาร์เรอัลมีอยู่ 60 คะแนนและที่ 6 เป็นเรอัลเบติสก็มีอยู่ 56 คะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเรอัลบายาโดลิดมีอยู่ 35 คะแนนที่ 19 เป็นเอสปันยอลมีอยู่ 34 คะแนนและที่ 20 เป็นเอลเช่ก็มีอยู่ 20 คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 36 เลเช่เสมอกับสเปเซีย 0-0 โตริโนเสมอกับฟิออเรนติน่า 1-1 นาโปลีเอาชนะอินเตอร์มิลาน 3-1 และอูดิเนเซ่ก็แพ้กับลาซิโอไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นนาโปลีมีอยู่ 86 คะแนน นาโปลีก็เป็นแชมป์ไปแล้วนะครับส่วนที่ 2 เป็นยูเวนตุสมีอยู่ 69 คะแนนที่ 3 เป็นลาซิโอมีอยู่ 68 คะแนนที่ 4 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 66 คะแนนที่ 5 เป็นเอซีมิลานมีอยู่ 64 คะแนนที่ 6 เป็นอาตาลันตามีอยู่ 61 คะแนนที่ 7 เป็นโรม่ามีอยู่ 59 คะแนนและที่ 8 เป็นมอนซาก็มีอยู่ 52 คะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเวโรนามีอยู่ 30 คะแนนที่ 19 เป็นเคลมเนเซ่มีอยู่ 24 คะแนนและที่ 20 เป็นซัมโดเรียมีอยู่ 18 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 33 ไมนซ์ 05 แพ้กับสตุตการ์ดไป 1-4 เอาบวกแพ้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 0-3 และไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็เสมอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็แซงบาเยิร์นมิวนิกขึ้นมาอยู่ที่ 1 นะครับมีอยู่ 70 คะแนน ที่ 2 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 68 คะแนน ที่ 3 เป็น RB ไลป์ซิกมีอยู่ 63 คะแนน ที่ 4 เป็นยูนิโอนเบอร์ลินมีอยู่ 59 คะแนน ที่ 5 เป็นไฟบวกมีอยู่ 59 คะแนน และที่ 6 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็มีอยู่ 50 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นโบคุมมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 17 เป็นชาเก้ 04 มีอยู่ 31 คะแนน และที่ 18 เป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็มีอยู่ 26 คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 36 อาชาซิโอแพ้กับแรนไป 0-5 นีสเสมอกับตูลูส 0-0 แรงเสมอกับอองเช่ 2-2 ทรัวเสมอกับสตาร์บุก 1-1 แบรดเอาชนะแกงมงฟุต 2-1 ลอริยองแพ้กับลอง 1-3 และโอแซก็แพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 84 คะแนน ที่ 2 เป็นลองมีอยู่ 78 คะแนน ที่ 3 เป็นมาร์เซย์มีอยู่ 73 คะแนน ที่ 4 เป็นโมนาโกมีอยู่ 65 คะแนน ที่ 5 เป็นลิวมีอยู่ 63 คะแนน ที่ 6 เป็นแลนมีอยู่ 62 คะแนน และที่ 7 เป็นลียงก็มีอยู่ 59 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นทัวร์มีอยู่ 23 คะแนน ที่ 19 เป็นอาชักซิโอมีอยู่ 23 คะแนน และที่ 20 เป็นอองเช่มีอยู่ 15 คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 33 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเอาชนะโอเทค 3-1 โกเฮดอีเกิลเอาชนะโวเลนดัม 3-0 สปาร์ตาร์รอตเตอร์ดัมเอาชนะคัมบู 4-1 อาเคซีวันไวแพ้กับเทเวนเต้ 0-5 ไนเมเกนแพ้กับอาเซตอักมา 0-3 วิทเทดเอาชนะกูนิงเกน 6-0 PSV เอลเฟนเสมอกับฮิลาวิน 3-3 เอเมนแพ้กับฟิเยนูร์ด 1-3 และเอ็กซ์ซิเออร์ก็เอาชนะฟอร์ติน่าซิทาร์ไป 3-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเฟเยนูร์ดมีอยู่ 82 คะแนนเฟเยนูร์ดก็คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่ 2 เป็น PSV เอลเฟนมี 72 คะแนน ที่ 3 เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมี 69 คะแนน ที่ 4 เป็นอาเซตอัลมาร์มี 67 คะแนน และที่ 5 เป็นทเวนเต้ก็มี 61 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเอเมนมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 17 เป็นโกนิงเกนมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 18 เป็นคัมบูก็มีอยู่ 16 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 33 วิตอเรียกิมาไลเอาชนะคิวเวนเซนเต้ 1-0 คาซาปีอาเสมอกับเอสโตลิน 2-2 ปากอตเฟเรล่าเอาชนะลีโออัพ 3-1 และสปอร์ติ้งลิสบอนก็เสมอกับเบนฟิก้าไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเบนฟิก้ามีอยู่ 84 คะแนน ที่ 2 เป็น FC ปอร์โตมีอยู่ 82 คะแนน ที่ 3 เป็นสปอร์ติ้งบลากามีอยู่ 75 คะแนน และที่ 4 เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนก็มีอยู่ 71 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นมาริติโมมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 17 เป็นปากอสเฟเรล่ามีอยู่ 23 คะแนน และที่ 18 เป็นซันตาคาร่าก็มีอยู่ 22 คะแนน ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นเฟสที่ 2 นัดที่ 3 หรือว่านัดที่ 36 ของฤดูกาลนี้นะครับฮิเบอร์เนียนแพ้กับเรนเจอร์ไป 1-3 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เรนเจอร์อยู่ที่ 2 มีอยู่ 88 คะแนน ส่วนฮิเบอร์เนียนอยู่ที่ 5 ก็มีอยู่ 48 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 35 อุมรานีเยสปอร์แพ้กับอันคารากูคู 1-2 อันตันยาสปอร์เสมอกับอิสตันบูลบาซาเซเฮีย 0-0 อาดานาเดมิสปอร์แพ้กับเบซิตัก 1-4 ฮาเตสปอร์แพ้กับเฟเนเบเช่ 0-3 และกาเซียอัมเตสก็แพ้กับกรีนลินซันสปอร์ไป 0-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นกาลาตาสลายมีอยู่ 79 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่ 74 คะแนน ที่ 3 เป็นเบซิกตักมีอยู่ 74 คะแนน ที่ 4 เป็นอาดานาเดมิสปอร์มีอยู่ 63 คะแนน และที่ 5 เป็นอิสตันบูลบาซาเซเฮียก็มีอยู่ 53 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 17 เป็นอุมรานีเยสปอร์มีอยู่ 27 คะแนน ที่ 18 เป็นกาซีอัมเตสมีอยู่ 25 คะแนน และที่ 19 เป็นฮาเตสปอร์ก็มีอยู่ 23 คะแนน ผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 41 เรอัลโอเบโดเอาชนะลาซิงซันตาเดไป 1-0 และเลกาเนสก็เสมอกับอันดอร่าไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นกรานาดามีอยู่ 72 คะแนน ที่ 2 เป็นลาสพามัสมีอยู่ 71 คะแนน ที่ 3 เป็นอาราเบสมีอยู่ 70 คะแนน ที่ 4 เป็นเลบันเต้มีอยู่ 69 คะแนน และที่ 5 เป็นเออีบาก็มีอยู่ 68 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 20 เป็นพอนเฟราดิน่ามีอยู่ 41 คะแนน ที่ 21 เป็นยูดีอิบิซ่ามีอยู่ 33 คะแนน และที่ 22 เป็นลูโก้ก็มีอยู่ 28 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 33 เนิร์นแบร์กเสมอกับลอสต็อก 0-0 ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟเสมอกับฮันโนเวอร์ 3-3 และคันเซลูก็เอาชนะไกเซอร์ซาลเทนไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นดัมสตัดมีอยู่ 67 คะแนน ที่ 2 เป็นไฮเดนไฮม์มีอยู่ 64 คะแนน ที่ 3 เป็นฮัมบูร์กมีอยู่ 63 คะแนน และที่ 4 เป็นซังเปาลีก็มีอยู่ 57 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นบิเลเฟลมีอยู่ 34 คะแนน ที่ 17 เป็นเลนเกนสบวกมีอยู่ 31 คะแนน และที่ 18 เป็นซันเฮาเซนก็มีอยู่ 28 คะแนน เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นไปเล่นในศึกฟุตบอลที1ในฤดูกาลหน้านะครับ ซึ่งก็เป็นนัดชิงชนะเลิศนัดที่ 1 คัสตอมยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับอุทัยธานี FC ไป 1-2 ก็ไปลุ้นกันต่อในนัดที่ 2 นะครับว่าใครจะได้เลื่อนชั้นไปเล่นในศึกไทยลีก 1 ในฤดูกาลหน้านะครับ และเราไปปิดท้ายที่ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 14 กังวอน FC เสมอกับโปฮันสติลเลอร์ไป 0-0 สุวรรณซังซุงบลูวิงแพ้กับอุนซันฮุนได 2-3 และชนบุฮุนไดมอเตอร์ก็เอาชนะสุวรรณ FC ไป 3-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 2 เป็น FC โซนมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 3 เป็นเชจูยูไนเต็ดมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 4 เป็นโปฮันสติลเลอร์มีอยู่ 24 คะแนน ที่ 5 เป็นแทจอนซิติเซนมีอยู่ 21 คะแนน และที่ 6 เป็นแทกูก็มีอยู่ 20 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นอินชอนยูไนเต็ดมี 14 คะแนน ที่ 11 เป็นกังวอน FC มี 11 คะแนน และที่ 12 เป็นสุวรรณซังซุงบลูวิงก็มีอยู่ 8 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ